รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการทำงานทำเงินของเราในวันนี้นะครับเอาใจคนรักสุขภาพที่อยากมีฟาร์มผักเป็นของตนเองนะครับเพราะธุรกิจในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจฟาร์มผักไฮโดรโปนิกครับฟาร์มผักที่อยู่ในใจกลางเมืองนั่นเองครับใครที่สนใจอยากปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับต้องห้ามพลาดเลยนะครับเอาเป็นว่าเราไปพบกับเรื่องราวของคุณชัยยุทธสุทธิโยธาเจ้าของธุรกิจโจรสลัดฟาร์มกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่โจรสลัดฟาร์มนะครับและผมอยู่กับคุณชัยยุทธสุทธิโยธานะครับขอเรียกสั้นๆว่าพี่ชัยยุทธนะครับพี่ชัยยุทธสวัสดีครับพี่ชัยยุทธครับต้องถามก่อนเลยครับว่าก่อนที่พี่ชัยยุทธจะมาทำเป็นแบบฟาร์มผักไฮโดรโปนิกอย่างเงี้ยฮะพี่ชัยยุทธทำอะไรมาก่อนนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ อ๋อตัวผมเองผมจบบัญชี
อ๋อจบบัญชี
ครับ แล้วก็
ไม่เกี่ยวกับการเกษตรเลย
ไม่เกี่ยวแต่ก็เคยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำฟาร์มเนี้ยนะครับเมื่อ 10กว่าปีที่แล้วก็ไปอบรม
<chuckles> ครับ ฮะ
เรื่องปลูกผักไฮโดรนะครับ
อืมแต่เมื่อ10 ปีที่แล้ว
เมื่อ10กว่าปีมาแล้วครับอบรมแล้วก็มาดูงานดูที่นู่นที่นี่อยู่อีกหลายปีกว่าจะลงมือทำจริงๆพอดีมีที่ว่างอยู่ที่นี่
ครับ อืม อืม ครับ
ไม่ได้ทำอะไรก็เลยแต่ชอบต้นไม้ก็เลยมาปลูกมาทำที่นี่
อืม <clears throat> อืม แต่ตอนนั้นก็คืออยู่ปกติที่ทำเป็นนักบัญชีหรือเปล่าครับหรือว่า
ไม่ได้ทำบัญชีแต่ก็ตัวจบบัญชีแต่ก็ทำเรื่องสินเชื่อนะครับดูสินเชื่อเป็นหลักแล้วก็ทำเรื่องการเงิน
อ๋อ ฮะฮะ ฮะ
ครับ
แต่การปลูกผักตอนนี้ก็เป็นงานอดิเรก
เป็นงานอดิเรกก็เหมือนคนเกษียณแล้ว
อืม ครับ
ครับทำผักเนี่ยตอนนี้เหมือนงานหลังเกษียณ
ก็เป็นแบบตอนนี้ก็คือเป็นหลักเลยว่างั้น
ครับ
ที่แบบคอยมาดูแลเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ ก็ปลูกผักด้วยสอนปลูกผักด้วยสองอย่างสอนด้วย
สอนด้วย โอ้โฮงี้มีลูกศิษย์เยอะไหมครับลูกศิษย์ที่มาสนใจมาเรียน
เยอะสอน มานานมากแล้วครับครับใช่สอนมา
เหรอ โอ้
7-8 ปีแล้ว
เหรอครับ
ครับ
โอ้แต่ผัก
ผักนี่ก็10 ปีแล้วนะ
ครับ
ปลูกมา10จะ10 ปีปีนี้แล้ว
โอ้โฮ
ก็นานผมก็อายุเกษียณแล้วตัวผม
อืม ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพ รองรับหลังเกษียณสมัครเล่น
อืม ครับแต่ก็เหมือนว่าทำไปมีความสุขไปดูผักเติบโต
ใช่
นะครับ
ผลตอบแทนของการทำพวกนี้ก็คือมันให้ความสุข
<clears throat> อืม
บางอาชีพมันให้แค่เกียรติยศนะ
ครับ
อันนี้ได้ความสุข
ได้ความสุขนะ
มันอยู่กับสีเขียว
อะฮะ แล้วพูดถึงว่าในความสุขที่เราได้มากับผลตอบแทนที่ได้จากการเป็นแบบมูลค่าเงินอย่างเงี้ยเยอะไหมครับ
ๆคำนี้นะ ต้องถามว่าอยู่ได้ไหมตอบว่าอยู่ได้
อืมๆๆอยู่ได้
คำว่าเยอะไหมมันอยู่ที่ความสามารถในการปลูกว่าเราสามารถความสำเร็จของผักมันอยู่ที่น้ำหนักของผักถ้าทำน้ำหนักได้ดีก็ได้ตังค์เยอะนั้นในบางเวลาเนี่ยความเป็นเกษตรเนี่ยมันทำให้เราควบคุมความสำเร็จตรงนี้ได้ยาก
ครับ อืม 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 อืม
แต่ถามว่าปลูกแล้วอยู่รอดไหมรอด
อืม
ทำเองถ้าเราทำเองหมดเนี่ยยังชีพได้แน่นอน
ครับ อืม
ครับ
อยู่ที่ว่าพอเพียงหรือไม่พอเพียง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นะฮะถ้าสมมุติว่าปลูกไปแล้วแต่อยากได้มากกว่านี้อันนั้นก็ต้องหาวิธีทำอย่างอื่นแล้ว
คือผักเนี่ยนะครับในฤดูร้อนกับฤดูหนาวเนี่ยมันน้ำหนักมันต่างกันประมาณ 3-4 เท่า
เหรอ
หมายความว่าในหน้าร้อนเกิดเราได้ถึง 80-100 กรัมต่อต้น
อืมๆครับ
ในฤดูหนาวเนี่ยอาจจะได้ถึง 400 กรัมต่อต้น
โอ้โฮเพราะอะไรเพราะความเย็น
มัน อากาศใช่มันคงองค์ประกอบหลายเรื่องการที่อากาศเย็นแล้วคงกระทบหลายเรื่องในรายละเอียดของสภาพแวดล้อมของผัก
อืม ครับ อื ม
เพราะฉะนั้นเลนส์มันกว้างมากเพราะฉะนั้นอย่างถ้าเผื่อเราคิดว่าคำนวณว่า100
ครับ
กรัมต่อต้นเป็นเกณฑ์เงี้ยนะครับโต๊ะหนึ่งโต๊ะปลูกต้นหนึ่ง12 เมตรมันมีทั้งหมด
อืม
400 ต้น
ครับ
ได้40 กิโลใช่ไหมเราก็ปลูกขายทั้งปีอ่ะปีประเทศไทยหนาวทีหนึ่งก็สัก15
อืม
วันน้ำหนักผักเนี่ยมันทะลุขึ้นไป3
อืม 50
เท่าอ่ะผักเต็มไปหมดเลยครับ
อา อืมก็น่าจะถึงได้ราคาหน่อย
งั้นถ้า เราได้ตังค์เลย
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราสามารถจัดการการปลูกให้ดีคือผักมีน้ำหนัก
อืม
เรา
อันนั้นน่ะโอเคเลย
ก็กำไรส่วนเกิน
พูดถึงว่าในจุดเริ่มต้นของการที่จะมาเริ่มปลูกผักเนี่ยทำไมพี่ชยุทธไม่คิดจะ หรือว่าตอนนั้นมีความคิดอื่นไหมครับว่าจะไปทำอย่างอื่น
ผมชอบต้นไม้
ชอบต้นไม้อยู่แล้วอ๋อ
ใช่ก็เลยมาทำที่นี่เป็นงานอดิเรก
อ
ครับคิดืเป็นงานอดิเรกคิดคาดหวังความสำเร็จเป็นที่ตั้ง
ม อืมๆ ครับ
ครับ
อืมความสำเร็จของพี่ชยุทธนี่ไม่ใช่จากเงินทองนะครับจากความสุข
ใช่ใช่
<chuckles>
ก็คือจริงๆเมื่อแต่ก่อนนึกคิดว่าเสมอตัวยัง
อืม
happy แล้วเลยครับแต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงแล้วมันก็ให้ผลตอบแทนได้ดีพอสมควร
ครับๆ เออแต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นคนทำก็เยอะมาก
เยอะครับแต่คนกินเยอะกว่า
เออ
เนื่องจากมันมีการ พัฒนารูปแบบการนำเสนอขายจากสลัดถุงๆหรือกล่องๆมาเป็นสลัดโลก็คือเอาแป้ง
ครับๆอา
มาห่อผัก
อะฮะ
ก็อาจจะมี
อา
อาหารอื่นประกอบแล้วมีน้ำจิ้มมันทำให้
ใช่
พร้อมกิน
เหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยว
เหมือน
เออๆอา
ลุยสวนอะไรอย่างนั้นั
คร บๆครับ
มันทำให้พร้อมกินมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนเลยนิยมเพราะว่าแค่จิ้มน้ำจิ้มทานแล้วอยู่ในรถก็ทานได้มันก็เลยบูมกันไปใหญ่ซึ่งมันไปตอบโจทย์ของความสะดวกของคนกิน
ใช่ เออ เออแล้วได้สุขภาพดีด้วย
มันเหมือน ใช่มันเหมือน
อืม
เกือบเหมือน frozen food แต่เป็นสินค้าสด
อืม
คือ frozen food ก็พร้อมกินอันนี้ก็พร้อมกินแต่อันนี้ทำสดทุกวันมันก็เลยขายดี
ครับ อืม เออก็กลายเป็นแบบบูมไปเลย
โอ้โหบูมผมว่าอันนี้ไปนานครับ
ขายสนุกเลย
ใช่คนซื้อก็ happy คนขายก็
ฮะ
happy
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าตลาดเนี้ยน่าจะ
ไม่จบแล้ว
ไม่จบไปได้เรื่อย
ยาว ยาว
ๆเพราะพูดถึงว่าในคำว่าผักไฮโดรโปนิกนี่น่าจะอยู่ได้อีกยาวเพราะว่าคือตลาดสุขภาพของบ้านเราตอนนี้กำลังบูม
ใช่
อืม
ผักไฮโดรโปนิกส์เนี่ยครับเป็นผักที่ปลูกบนระบบราง
อืม
นะครับ การจัดการเรื่องศัตรูพืชปัญหาใหญ่ของผักที่มีพิษคือมีพิษจากยาฆ่าแมลง
ครับ
นะครับไม่ได้พิษจากปุ๋ย
อืม อืม
นะครับพิษจากยาฆ่าแมลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นไฮโดรปลูกบนรางแล้วเนี่ยศัตรูพืชที่อยู่ในดินกับผิวดินเนี่ย
ครับ
ถูกแยกออกไป
อืม
นะครับเหลือแต่ศัตรูพืชที่อยู่ในอากาศเพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องโรคพืชศัตรูพืชเนี่ยมันลดลงเมื่อเทียบกับปลูกดินอย่างเช่นในฤดูฝนตอนนี้นะครับ
อืม อืม
โรคใบจุดรากเน่าโคนเน่า
อา
เยอะมากเพราะว่าความชื้นมันสูงมาก
แล้วแต่ในส่วนของผักไฮโดรโปนิกนี่คือ
นะครับ จะกระทบน้อยกว่า
กระทบน้อยกว่า
น้อยกว่าเยอะครับน้อยกว่าเยอะ
อ๋อเพราะว่าอย่างถ้ารากเน่าอยู่ในดินที่แฉะนานๆ
ถูกต้อง
มันก็เน่าไปเลย
เราไม่สามารถจัดการความชื้นดินได้
อ๋อ
ใช่ไหมครับอย่าอยู่บนรางเนี่ยอย่างแปลงของผมมีหลังคาเนี่ยความชื้นบนระบบรางก็ต่ำ
อืม อืม
ครับมันก็จัดการเรื่องโรคพืชได้ง่ายกว่า
เนี่ยนะ อืมนี่นะครับคุณผู้ชมเป็นความรู้ที่คนทั่วไปนะฮะอาจจะมาเรียนได้และอาจจะมาปลูกไว้หลังบ้านก็ได้แต่ว่าผักมีกี่ชนิดนี่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปดูนะครับแล้วดูวิธีการทำทำยังไงนะฮะช่วงหน้าครับ
ใช่